วันนี้ทักษิณชินวัตรทวิตข้อความนะทวิตข้อความโดยยกเอากรณีหลานคนที่เจ็ดขึ้นมาเป็นประเด็นการเมืองนะ ทักษิณในทวิตว่าไงฮะ
เช้าวันนี้ผมดีใจมากที่ได้หลานคนที่เจ็ดเป็นชายชื่อทาสินจากน้องอิงแพทองทาน หลานทั้งเจ็ดคนคลอดในขณะที่ผมต้องอยู่ต่างประเทศ ผมต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลาน เพราะผมอายุจะ เจ็ดสิบสี่ ปีกรกฎานี้แล้ว พบกันเร็วนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับ ส่วนยิ่งลักษณ์นะฮะเดี๋ยวจะกลับมาวิเคราะห์นะฮะ
คุณยิ่งลักษณ์ก็โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ บอกดีใจที่สุดขอแสดงความยินดีกับหลานอิงและปอนะจ๊ะ ในที่สุดก็ได้เห็นหน้าหลานทาสินแล้ว แล้วก็หลังจากรอคอยอุ้มท้องมา หาเสียงด้วยความอดทนมานาน ขอให้หลานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจที่เข้มแข็งเหมือนแม่ และเชื่อว่าคุณตาคงอดใจรอจะอุ้มหลานไม่ไหว ส่วนอา ก็รอวันที่ได้อุ้มหลานนะ
ส่วนนายเศรษฐาทวีสินฮะแคนดิเดตนายกอีกคนของพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็ถูกนักข่าวถามเรื่องที่ทักษิณบอกว่านะขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลาน ไม่ได้บอกว่าจะกลับมารับโทษอีกแล้วนะขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานนะ
ค่ะ
ทักคุณเศรษฐาว่ายังไงฮะ
ครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับนะครับเป็นเรื่องของท่าน ก็เข้าใจความเป็นพ่อความเป็นคุณตานะครับ ไม่ไม่ผมไม่ทราบเลย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปคิดไปก่อนนะครับ อ๋อไม่ทราบเลยครับอันนี้ผมไม่ไม่ทราบเลยผมมุ่งนำเสนอนโยบายอย่างเดียวนะครับ
อ่านี่ฮะอันนี้คือคำพูดของคุณเศรษฐานะฮะบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ที่อยากจะกลับมาเลี้ยงหลานนะมันเป็นสิทธิ์ของท่าน เข้าใจความเป็นคุณพ่อและคุณตานะ นี่นอกจากนี้เศรษฐาก็ยังคาดว่าอีกสัก เจ็ดแปด วันแพทองธารเนี่ยน่าจะกลับมาช่วยหาเสียงได้
ค่ะ
นะอันนี้คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะ นอกจากนี้ นายเศรษฐานี่ก็ยังมีการโจมตีนะ ว่าเลือกเพื่อไทยอันนี้เป็นการปราศัย อยู่ที่ จังหวัดสกลนครนะฮะ
สกลนครค่ะ
เนี่ยวันนี้นี่โจมตีเรื่องราคาข้าวจะให้ดีเหมือนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไหมถ้าให้ต้องเอาเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ราคาข้าวนี่จะขึ้นไปเหมือนสมัยยิ่งลักษณ์นะฮะ แล้วก็รายได้ต้องเพิ่มขึ้นภายในสี่ปีเนี่ยอย่างน้อยสามเท่าตัวนะ ค่าแรงภายในสี่ปีเท่านั้นเท่านี้ปริญญาตรีภายในสี่ปีเงินเดือนเท่านี้นะ
ค่ะ
อันนี้คือหยิบเอามาหาเสียงนะ ทีนี้ ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็สวนกลับ รวมไปถึงการหาเสียงเรื่องรถไฟฟ้านะเวลาพูดในกทมนะฮะ
ค่ะ
ในโลกออนไลน์เนี่ยมีการนำเสนอแบนเนอร์นี้ฮะ นะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทคิดใหญ่ทำเป็น แต่ไม่เห็นจะสำเร็จสักยุคนะ มาตั้งแต่สมัยยิ่งลักษณ์ใช้หาเสียงเลือกตั้งปีห้าสี่ฮะ เห็นไหมสิบสายค่าโดยสารยี่สิบบาททุกสายอยู่ไหนล่ะ
ค่ะ เออ
สุดท้ายพอได้เป็นรัฐบาลยอมรับมันติดสัญญากับเอกชน เลือกตั้งซ่อมปีหกห้า คุณสุรชาติก็ไปปราศัยหาเสียง รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย อ้าวแล้วอยู่ไหนล่ะ
อืม
นะก็ไม่เกิดปรากฏนะ
ค่ะ
คุณเศรษฐามาอีกแล้วรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายนะ เนี่ย นี่คือเรื่องเดิมๆย้ำๆซ้ำๆเหมือนเดิม
ค่ะ
นะแล้ววันนี้คุณเศรษฐาก็บอกว่าคุณทักษิณนะก็มันเป็นสิทธิ์นะที่อยากจะกลับมาเลี้ยงหลานนะเอาถ้าอย่างนั้นผมพูดได้ไหม ต่อไปนี้เป็นความเห็นนะ มันเป็นสิทธิ์เหมือนกันที่คุณวัฒนาเมืองสุขอยากจะออกมากลับออกมาอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
มันเป็นสิทธิ์ไหมครับ มันเป็นสิทธิ์ที่คุณวัฒนาอัศวเหมอยากกลับมาเลี้ยงหลาน อยากกลับมางานศพของลูกชายด้วยอ่ะผมพูดตรงๆอ่ะ
อืม
กลับมาได้ไหม กลับมาได้ไหมครับ กลับมาไม่ได้ อันนั้นลูกชายเขาตาย
ค่ะ
เขายังไม่มาโหนอย่างนี้เลย ดูหัวใจของคนที่มันต่างกันสิ
อืม
ลูกน้องติดคุกบริวารติดคุกจากการไป อาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แล้วคนได้ประโยชน์คือคนในตระกูลชินวัตรหลายเคสนะ ธรณีสงฆ์เอาพาย
ค่ะ
นะเรื่องภาษีอะไรต่อมีอะไรเข้าคุกกัน คนเหล่านั้นอยู่ในคุกเขามีสิทธิ์ไหมออกมาเลี้ยงหลานออกมาอยู่กับครอบครัวผมถาม มีไหมฮะ แต่ พอคุณทักษิณมีหลานแล้วจริงๆเป็นคนที่เจ็ดนะ อ้าวแล้วคนก่อนหน้าที่มันไม่คิดอยากจะกลับมาเลี้ยงหลานนะ
อืม
นะ แล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่าไปสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ญี่ปุ่นจำได้ไหม
ของเกียวโด
นะที่ไปบอกว่าจะกลับมารับโทษ เป็นราคาที่ผมไม่ควรจะต้องจ่ายแต่ผมก็พร้อมที่จะยอมรับ
อยู่ต่างประเทศตอนนี้เหมือนติดคุกใหญ่
จำได้ไหมบอกว่าจะกลับมารับโทษนะ
จำได้ ค่ะ
แล้วก็ประกาศว่าจะไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองไม่เกี่ยวกับการออกกฎหมายใดๆทั้งสิ้น อ่ะตอนนั้นมันโกหกเลย นั่นคือคำโกหกคำถมถุยป่ะ เพราะอะไรถ้าคุณจะกลับมาเลี้ยงหลาน ตอนนี้ราชทัณฑ์ยังไม่มีบริการให้เอาหลานไปให้เลี้ยงในคุก
ค่ะ
คุณต้องอยู่กับบ้านแล้วเลี้ยงหลานจะอยู่กับบ้านได้ก็คือ นิรโทษคดีโกงที่คุณมีอยู่ คุณทักษิณมีคดีโกงอะไรอยู่นะ มีคดีตอนนี้อายุเจ็ดสิบสามย่างเจ็ดสิบสี่ ไม่มีใครห้ามกลับประเทศนะ
ค่ะ
หนีคดีไปเอง ตอนไปก็หลอกศาลด้วย นะ ไม่ใช่การลี้ภัยการเมืองแต่หนีคดีทุจริตประพฤติมิชอบหนีคุกนะ แล้วที่ผ่านมาถ้าเราย้อนกลับไป ไม่ได้อยู่เงียบๆเหมือนคนหนีคดีอื่นๆนะ
ค่ะ
พยายามชักใยบงการสร้างวาทกรรมปลุกปั่นขบวนการม็อบเพื่อชิงอำนาจรัฐขึ้นมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วอ่ะ คนเสื้อแดงเหนื่อยไหมผมถามหน่อย ทำเพื่อคุณทักษิณมากี่ครั้งแล้ว ประเทศเราเจ็บปวดบอบช้ำมันกี่ครั้งแล้วผมถามหน่อย ศาลากลางกี่จังหวัดถูกเผาสี่จังหวัด ปีห้าสอง ห้าสาม นะ ห้างในกรุงเทพ นะมีกองกำลังติดอาวุธชุดดำ มีความสูญเสียเกิดขึ้นทหารก็ตายประชาชนก็ตาย คุณจตุพรเพิ่งพูดไป มันมีคนพยายามจะม้วนยึดเวทีราชประสงค์จำไม่ได้เหรอ
อืม
ผมได้อะไรถ้าหยุดเวทีไปจำไม่ได้เหรอ
ค่ะ
แล้วนี่อีกแล้ว พอใกล้เลือกตั้ง ประกาศเพื่อจะตัดตอนเนี่ยว่าไม่เกี่ยวกับพรรค จะกลับมารับโทษและไม่เกี่ยวกับนักการเมืองพรรคการเมืองคุณจะกลับมาได้คุณต้องรับโทษ แต่ถ้าคุณจะกลับมาเลี้ยงหลานไม่ติดคุก ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรม
ค่ะ
เท่านั้นนะ เพราะคดีมันถึงที่สุดแล้วนะมีกี่คดีนะ คดีทุจริตเอ็กซิมแบงก์คุกสามปีคดีหวยบนดินคุกสองปี และคดีแปลงสัมปทานเป็นกิจสัมปทานโทรคมนาคมเป็นภาษีสรรพสามิต มันมีสองฐานความผิดนะอันที่หนึ่งก็คือเป็นเจ้าที่รัฐแล้วถือหุ้น ในสัมปทาน ของรัฐ นะโดยถือไว้ในชื่อของนอมินี
ค่ะ
อันนี้คุกสองปี แล้วก็การแปลงสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิตอันนั้นนะคุกสามปีรวมเป็นห้าปี นะเพราะฉะนั้นกรณีหุ้นชินเนี่ยคุกห้าปีเอ็กซิมแบงก์สามปีหวยบนดินสองปี เอาแค่สามคดีคุกสิบปี
อืม
นี่ไม่รวมที่ดินรัชดานะ ที่น่าจะหมดอายุความไปแล้ว เพราะฉะนั้นมาปุ๊บต้องเข้าคุก แล้วถ้าเกิดจะไปทำอย่างอื่นเช่นนิรโทษกรรมคดี ทุจริต มันก็ต้องออกกฎหมาย
ใช่
จะเป็นพรกหรือพรบก็ตามแต่ นะหรือถ้าจะรื้อคดีทุจริตเดิมถ้าเข้ามาแล้วมันก็ต้องเข้าคุกก่อนเพราะในระหว่างรื้อคดีมันใช่จุบปรับมันต้องมีข้อเท็จจริงใหม่
ค่ะ
จะเอาข้อเท็จจริงใหม่ที่ไหนมาเพราะข้อเท็จจริงที่เขาใช้กันในคดีแต่ละคดีไม่มีการ เป็นหลักฐานปลอมหลักฐานเท็จไม่มีฮะ ไอการแก้สัมปทานแก้จริงไหมก็แก้จริงอ่ะ ก็แก้จริงๆแก้เห็นเห็นน่ะ แล้วใครได้ประโยชน์อ้าวก็คนผู้ถือหุ้นคุณทักษิณก็ได้ประโยชน์จริงๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณจะเอาหลักฐานใหม่อะไรมา เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ากลับมา ต้องนิรโทษกรรมอย่างเดียวถึงจะกลับมาแบบเลี้ยงหลานได้แต่นี่คืออาจจะคึกไงก็เลยทวิตเลย
อา
มั่นใจว่าจะได้กลับแล้วนะ แล้วทวิตมาแบบนี้ปุ๊บ ก็เท่ากับเผยไตไง ว่าไอ้ที่บอกว่าจะกลับมารับโทษไอ้ที่บอกว่าจะไม่เกี่ยวกับออกออกกฎหมายจะไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองขี้ฮกทั้งเพ
อืม
ถ้าแบบนี้นะ
ค่ะ
นะ แล้วเราจะฝากอนาคตประเทศเราจะยังเชื่อถือคนแบบนี้ให้มาบงการการเมืองชี้นำประเทศอยู่อีกหรือ ในช่วงที่เราทุกข์กันอะ เราทุกข์เพราะอะไรเราทุกข์เพราะโควิดเราทุกข์เพราะสงครามรัสเซียยูเครน
ใช่
คุณทักษิณช่วยอะไรประเทศไทยบ้างผมถามหน่อย
ไม่ได้ช่วยเลย
นอกจากคอยด้อยค่าวัคซีน
ค่ะ
ร้อยบาทขี้หมากองเดียวโอ้วัคซีนผลิตแอสตราเซเนกาในไทยเราอาจจะมีปัญหานะส่งไปตรวจที่อังกฤษยังมีปัญหา คุณทำอะไรบ้างผมถามหน่อยพอใกล้เลือกตั้งปุ๊บค่อยมา ช่วงช่วงโควิดเนี่ยบริจาคเท่าไหร่ แล้วช่วงถีบหัวส่งคนเสื้อแดงอ่ะ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย ให้คดีโกงของตัวเองด้วย แล้วก็ให้คนฆ่ารอดด้วย แม่น้องเกด คนเสื้อแดงตัวนั้นเจ็บปวดมาก ก็บอกว่าต้องยอมรับเสียงข้างมากในสังคมแล้วก็ร้องเพลง ช่างแม่มันช่างแม่มันอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
นี่คือความจริงทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้คนแบบนี้ มาชี้นำแล้วก็ไปไว้ใจเขาอีกเหรอผมถามหน่อยด้วยความเคารพนะ แล้ว ยังจะเชื่ออีกเหรอถ้าเขาจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับการเป็นรัฐบาลของพรรคนี้ ถ้าไม่เกี่ยวคุณมาเลยสิวันเกิดหลานเนี่ยคุณจะใจดำรอทำไมคุณมาตอนนี้เลย
ไม่ต้องรอหลังเลือกตั้งหรอก
ถูกไหม
ใช่
ไม่มีใครห้ามเลยรัฐบาลส่งสี่ร้อยสามสิบไปรับก็ได้ออก
ค่ะ
คนที่ซูดานไทยลองไปช่วยกันมาเลยอันนี้ง่ายนิดเดียวเอาสี่ร้อยสามสิบเอา Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อยไปรับนะ รับมาเข้าคุก
ค่ะ
แต่ไม่มาเพราะอะไร รอดูทิศทางลมให้พรรคที่ตนเองเนี่ยมีอิทธิพลเหนือได้เป็นรัฐบาลก่อน นี่ต้องพูดความจริงกัน นะ แล้วบ้านเมืองเราไปถึงไหนต่อไหนแล้วยังจะวนกลับมาเป็นเงื่อนไขความขัดแย้งแทนที่เราจะไปต่อนะวันนี้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะ
ค่ะ ใช่
ยังอุตส่าห์ไปบอกว่า เพื่อจะหาเสียงไงเศรษฐกิจอยู่ในหลุมดำนะเราอยู่ในโคม่าเราต้องปั๊มเพื่อที่ได้แจกเงินไง เพื่อจะได้คะแนนเพื่อได้เป็นรัฐบาลไงเพื่อทักษิณจะได้กลับบ้านไง
อืม
ประเทศไทยมันจะชิบหายไปมากกว่านี้อีกนะ จากที่ตอนนี้หนี้เดิมยังไม่หมดนะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เศรษฐกิจกำลังขึ้นมาอย่างนี้แล้วมาเจอความไม่แน่นอนกันมันจะวกกลับมาอย่างนี้แล้วมันตกเหวเลยนะคราวนี้นะ
ใช่
คุณถาวร เสนเนียม ประธานพรรคไทยภักดีวันนี้ให้สัมภาษณ์ TOP NEWS ฮะ บอกว่าที่คุณทักษิณออกมาโพสต์อย่างเงี้ยนะ การให้เหตุผลในลักษณะแบบนี้ในห้วงเวลานี้ เป็นการเรียกกระแสในช่วงโค้งสุดท้ายการเลือกตั้ง นายทักษิณบอกจะกลับไทยตั้งแต่หลบหนีไปอยู่ดูไบนับครั้งไม่ถ้วนมากกว่า ยี่สิบ ครั้งนี่คุณถาวรบอก แต่ทั้งหลายทั้งปวงออกไปในทางแนวจิตวิทยาหมู่ที่ออกมาช่วงนี้
ค่ะ
นะ ออกมาทีออกมาพูดแบบนี้เพื่อหาเสียงนะแล้วเห็นว่าเพื่อไทยอยากจะแลนสไลด์จึงมั่นใจว่าจะกลับบ้านได้แบบเท่ๆนะ แล้วเหตุผลที่บอกว่าจะเอากลับมาเลี้ยงหลานก็เพราะเห็นว่าสังคมไทยเป็นสังคมเอื้อเฟื้อ มีความสงสารก็เลยใช้จุดตรงนี้ไง นะใช้ความดีของสังคมไทยเป็นเครื่องมือของตัวเอง
ค่ะ
นะลักษณะการพูดแบบนี้ นะจริงๆอยากจะกลับมากลับมาได้เลยรับผิดชอบตามคำพิพากษาของศาล แต่วิธีการปลุกใจเหล่านี้มันเป็นการสร้างการปลุกใจกับผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทย เป็นกระบวนการหาเสียงอีกวิธีหนึ่งของนักการเมืองทุจริต ที่เขากำลังดำเนินการคุณถาวรจึงเรียกร้อง ให้พี่น้องประชาชนเลือกนักการเมืองสุจริต นะวิกฤตของประเทศตอนนี้นอกเหนือจากขบวนการล้มล้างสถาบันแล้วคือปัญหาการทุจริตและคนโกงที่ต้องการกลับมาโกง
ค่ะ
นี่คุณถาวร เสนเนียมฮะ ส่วนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ วันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยให้สัมภาษณ์ฮะ บอกว่าถ้าคุณทักษิณจะกลับมานะ ก็กลับมาได้แต่ต้องเป็นไปตามกระบวนการฮะ นะเห็นใจนายทักษิณ หากเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและกระบวนการให้ความยุติธรรมก็มีสิทธิ์จะกลับมานะไม่ควรมีการกลับไปกลั่นแกล้งอะไรกันอีกนะ แล้วคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยยังบอกด้วยว่า ไอ้ที่มีการไปกล่าวหาพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์ว่าเป็นพรรคพี่พรรคน้องแล้วไปโจมตีด้อยค่าเนี่ยนะนะ อันนี้เป็นการฝันไปเอง วันนี้ประกาศชัดไทยสร้างไทยไม่เป็นนอมินีใคร ที่เพื่อไทยไปพูดหาเสียง
ยืนยันเลยค่ะ
นะโจมตีเรื่องพรรคพี่พรรคน้องเนี่ย
ว่าน้องก็อาจจะฝันไปเอง
ไปกล่าวหาแบบนั้นเสียหาย
อาจจะกลัว
แล้วถ้ามีหลักฐานพอ
การ
จะแจ้งความดำเนินคดีฮะ
ถูกดึงคะแนน
ค่ะ
เราประกาศชัดเจน
นะอันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ตอนต้นๆเราใช้แค